สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามดึกนะครับผม เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องรอและก็ถามมาหลายนะครับ พ่อที่โทรมาบอกงวดที่แล้ว 53 นะครับ พ่อร้อยเอ็ดนะครับ พ่อเพิ่นนัดบ่าวเฒ่าไว้ว่านะครับ ใกล้มื้อเดี๋ยวจะโทรมาบอกนะครับ เอามาแล้ว สายตรงสายด่วนท่านผู้ชมนะครับ มาแล้วพ่อร้อยเอ็ด เดี๋ยวบ่าวเฒ่าพาชมบรรยากาศนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ มากลางดึกจริงๆเนาะพี่น้อง ฝนตกปล่อยๆนะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ก็ติดเป็นบางดวงนะครับ บางดวงก็บ่ติดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ เอฟซีรอนะครับ ว่าอย่าลืมเด้อนะครับ พ่อร้อยเอ็ดนะครับผม พ่อเพิ่นโทรมาแล้วนะครับ มาด่วนๆ ได้มาแล้ว เป็นเลขตัวเดียว ชุดเดียวนะครับผม ครับ พ่อเพิ่นให้มาแล้วคู่หนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้ได้มาอีกคู่หนึ่งนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับ เอาไปฟังไปชมนำกันท่านผู้ชมครับ มากลางดึกนะครับผม ของคืนวันที่ 15 นี่ละนะครับ เอาไปฟังนำกันนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ คืนกลางดึกพี่น้อง 3 ทุ่มแล้ว ประมาณ 3 ทุ่มกว่านะครับ มาแล้วพ่อร้อยเอ็ดที่นัดไว้นะครับ ตอนนี้พ่ออยู่ในสาย สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับ เสียงดังเลยเด้อพ่อเด้อ เอฟซีอาจจะไม่ได้ยินเสียง ได้ยินบ่พ่อ
ได้ยิน
ฝนตกบ่ทางพุ้น
บ่
บ่ตกบ่
7 มื้อแล้ว
7 มื้อบ่ตก มาเอาน้ำทางพี้พ่อ ฝนคือตกซุมื้อแท้
แห้งหมด ไฮ่นาแห้งหมดแล้ว
แห้งหมดแล้วติพ่อ โอ้ย นี่ตัวเขาว่าฝนตกบ่ทั่วฟ้าเนาะพ่อเนาะ เป็นจังได๋พ่อ ได้มาแล้วบ่ เอฟซีถามมาหลายดินี่
มีผู้ถามเบิ่งอยู่บ่
มีแหละครับผม ครับ คอมเมนต์ก็เข้ามาหลาย โทรมาก็หลาย ว่าอย่าลืมเด้อพ่อ ที่เพิ่นโทรมาบอกบ่าวเฒ่างวดที่แล้ว 53 พ่อร้อยเอ็ดนะ ถ้าถามเพิ่นแหน่ใกล้มื้อมาเนาะพ่อ มื้อนี้ก็คืนวันที่ 15 แล้วติพ่อ เป็นจังได๋
เอาเลยบ่
เอาเลยแล้วพ่อ ได้มาแล้วก็เอาเลยแหละครับผม
สี่
ตัวไหนก็พ่อ
สี่
สี่หยังครับ
419
419 สามตัวที่พ่อให้มา ที่พ่อให้มานี่คือ 19 เนาะพ่อเนาะ
แม่น
สามตัว 419
แม่น
ครับ โอ้ สามตัว 41 ครับ 419 ครับพ่อ
บน บน
ครับ
19
บน 19
แม่น
ครับผม
ตัวกันจะ 69 บนคือกัน
ครับ ตัวกัน 69
แม่น เน้นที่ 19
และล่างเลยพ่อ
04
ล่าง 04
ตัวเดียว
ล่าง 04 ตัวเดียว เอา ท่านผู้ชมเนาะครับ ล่าง 04 ครับ สามตัวบน 419 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วที่พ่อโทรมาบอกผมนี่ 053 แม่นบ่พ่อ
แม่น
งวดที่แล้วพ่อร้อยเอ็ดโทรมาบอกบ่าวเฒ่า 053 แล้วก็ 53 ตัวเดียว ล่าง 83 แต่ว่าล่างบ่เข้าท่านผู้ชม แต่ว่าบนนี่ 53 ตรงๆ งวดนี้ 419 ติพ่อ
ครับ
419 เนาะครับ เด่นที่สุดบนนี่คือ 19
ครับ
ตัวกันนี่คือ 69
ครับ
ล่างนี่ให้ 04 คู่เดียว
ครับ
ครับ แล้วก็เลขเด่นสามตัวมาเห็นมี 8 มี 9 มี 0 แม่นบ่พ่อ
ครับ
เลขเด่นสามตัว อาจจะมาได้สองตัวพร้อมบ่พ่อ
มีสิทธิ์
8 นี่ 8 นี่บ่มีจับคู่บ่ 8 นี่
ว่าสิบอกเอาว่าย่านมันหลายตัว
ตัวใดล่ะพ่อ 8 นี่
18
18
แม่น
เป็นตัวกันบ่พ่อ บนหรือล่าง 18 นี่
บนเด้อ
บนคือกัน 18 ครับ
ที่ปัจจุบัน
ครับ เอา คือเน้นๆ นี่บน ถ้าหางเดียวนี่คือ 419
แม่น
419 19 งวดนี้ได้ตัวกันมา 69 กับ 18
ครับ
เอา ที่แรกพ่อว่า 18 จะบ่ให้ได้อท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าถ้าติด 8 นี่คือ 18 นะครับ
ติด มันอยู่ใกล้กันนะนะ
อยู่ใกล้กัน 19 18
แม่น
ครับผม ล่างนี่ 04 เม็ดเดียว เม็ดเดียวเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ เม็ดที่เน้นเน้นนั่นก็คือ 19
เอา พ่อเพิ่นว่าให้เด่น ให้เน้นคือ 19 เด้อท่านผู้ชม ตัวเน้นคือ 19 บ่าวเฒ่ากะได้ไว้แล้วพ่อ 19 ครับ จัดหนักเลยบ่พ่อ 19 นี่
แม่น
โอ้ 19 นะครับ จังไหนก็พ่อจะถามบ่าวเฒ่ายังก็ว่าอยู่ไสดีครับผม
บ้านอยู่ไส
บ้านอยู่ไส พ่อเพิ่นถามบ่าวเฒ่าบ้านอยู่ไส บ้านอยู่สกลนครนะพ่อเด้อ สกลนคร อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร อำเภอสว่างพ่อ
เออ
มาแน่บ่แถวนี้ เคยผ่านมาแน่บ่
บ่ทันไปจักเทื่อ บ่ฮู้จักดอก
<laughs> บ่ทันไปจักเทื่อ แต่ว่าฝนบ่ตกเลยแม่นบ่ทางพุ้นน่ะ
ว่า 7 มื้อแล้ว
7 มื้อแล้วฝนบ่ตกพ่อเพิ่นว่า อันนี้ฟ้ายังฮ้อง พ่อ ฟ้ายังฮ้องหึมหึมหึมอยู่คืนนี่ มื้อคืนก็ตกทั้งคืน มื้อนี้ก็ตกอีกแล้ว ตกดีพ่อ มาเป่งเอาในน้ำทั้งนี้ แต่แม่นน้ำดีทั้งนี้ครับผม เอา เอฟซีก็รออยู่ที่พ่อ ฮัลโหลครับ
ครับ
เดี๋ยวนะพ่อเด้อ เดี๋ยวผมให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งตัวเลขก่อนท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวชมตัวเลขท่านผู้ชม อ๋อ นี่ครับ พ่อร้อยเอ็ด พ่ออยู่ในสายอยู่ป่ะพ่อ อยู่ในสายอยู่เนาะ
ครับ
ตัวเน้นนี่คือ 419 เล่นบ่ สามตัวเนี่ย
แม่น
สามตัว 419 เสียงพ่ออาจจะเบาในเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เน้น 19 เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะว่างวดที่แล้วนี่พ่อเคยให้ผมคักแต่ 53 ตัวเดียว งวดนี้
ตัวเดียว มีไก่ตัวเดียวคือกันน่ะ
ให้ตัวเดียวตัวไหน ตัวนี้เน้นย้ำอีกทีนะพ่อ
19
19 ตัวเดียวนะ
แม่น
ล่างเด้
04
ล่าง 04 ท่านผู้ชม 69 กับ 18 นี่ ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
เออ
69 กับ 18 นี่
69 ก็อยู่บนนะ
อยู่บนแม่นบ่ ถ้ามา
แม่น
กับ 18
แม่น
เป็นตัวกันเท่านั้น
เท่านั้น
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ เสียงพ่อเพิ่นอาจจะเบา ขอโทษขออภัยเด้อนะครับ พ่อเพิ่นอาจจะเบาบ่แฮงบ่เสียงดังครับ นี่ครับ มาด่วนๆ พ่อร้อยเอ็ด มากลางคืนนี่ครับ คืนวันที่ 15 สิงหาคม 2566 นะครับ สามตัวหางเดียว 419 จัดหนักเล่นบ่พ่อ 19 เนี่ย
แม่น
พ่อบอกบ่าวเฒ่าจัดหนักเลย ตัวกันชุดบนคือ 69 กับ 18 ล่าง 04 นะครับเนาะ
ครับ
ครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ฝนก็ยังตกอยู่พ่อ <coughs> อยู่ในสายป่ะพ่อ
อยู่ครับ
เอา บ่าวเฒ่าจะรบกวนส่ำนี้แหละครับผม
เดี๋ยวอย่าเข้า
จังไหนพ่อ
ของบ่าวเฒ่ามันมักตัว 7
อันไหนก็พ่อ
มัก 7 อยู่พ่อ
มัก 7 แล้วพ่อ ตอนนี้ผมมัก 7 แฮงคือ 57 กับ 71 นี่
มันเพิ่นตีให้นั่นนี่
อันไหนก็พ่อ
เพิ่นตีให้นั่นนี่
ตี เพิ่นตีให้ ไอ้ที่เพิ่นตีให้ เพิ่นตีให้ 570 ไหมพ่อ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ครับ
คันมา 7 มาตัวนั่นแหละตัวเดียว
ถ้ามา 7 คือมา 70 570 นี่
แม่น คันมี 7 เป็นแม่นหันล่ะ รวดตัวเดียวเลย
ถ้ามา 7 คือ 70 ตัวเดียว
แม่น
นั่นแหละพ่อ
ผมเบิ่งคลิปอยู่ ผม ครับ มักอยู่ดิ
มักอยู่แม่นบ่พ่อ
โอ้ย มักนำอยู่ ผู้ตีนั่นถืกใจว่าแต่ผู้ตีให้
ครับ เพราะว่าเพิ่นว่าจังซี่ งูใหญ่ห้าหัว เพิ่นว่า ขึ้นมาจากบ่อนั่นละ เพิ่นว่างูเจ้าที่เพิ่นขึ้นมา เพิ่นบอกแล้วนั่น ห้า งูเป็น 7 บ่อนี่เป็นกลมๆ 570 ว่าซั่นพ่อเพิ่นว่า
เป็นทำพ่อใหญ่น่ะ พ่อใหญ่เพิ่นว่ามี 7 เนี่ยมัน
พ่อใหญ่เพิ่นว่ามี 7 แม่นบ่พ่อ
คันมี 7 ก็เอา 0 ใส่หั่น
โอ้ ถ้ามี 7 เอา 0 ใส่
มันเอาบ่ได้ครับผม
ครับ ถ้า 7 คือ 70 แม่นบ่พ่อ
แม่น
เอา
มา 7 นี่ใส่ 0 โลดว่าซั่น
ถ้ามา 7 ใส่ 0 เลย พ่อใหญ่เพิ่นว่าแม่นบ่
แม่น ก็คือเรียกพวกเฮาอยู่หั่น
ครับ เพราะว่าถ้ามี 0 ก็ติด 0 ของพ่อที่ให้มาอยู่ดิเนี่ย
แม่น นั่นล่ะ จังว่าติดนำ 0 อยู่นี่
ครับ
แล้ว 04
แล้ว 04 แม่นบ่พ่อ
แม่น แต่ว่า 4 อยู่ล่าง
4 อยู่ล่าง
แม่น
ครับผม เอาพ่อ ถ้า 7 ท่านผู้ชมครับ พ่อร้อยเอ็ดบอกว่าเลขพ่อใหญ่เพิ่นว่า ถ้า 7 มาคือ 70 เด้อ พ่อใหญ่เพิ่นย้ำนะครับ แต่ว่าเลขพ่อเพิ่นนี่ 419 19 นี่ก็เป็นเลขพ่อใหญ่บ่พ่อ
แม่น แม่น
เลขพ่อใหญ่
พ่อใหญ่
ครับ 19 บน เอาพ่อ บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อ เอา ขอบคุณครับพ่อ เฮงๆ สาธุเด้อพ่อเด้อ นะครับ พ่อเพิ่นว่าเป็นเลขพ่อใหญ่เนาะครับ ให้มาคือหางเดียว 419 เน้น 19 เด้อท่านผู้ชมเด้อ คือเน้นตัวเดียวคือ 19 69 18 นี่คือตกกันซื่อๆ บ่มักบ่เป็นหยัง ตัดออก เตะถิ่ม พ่อเพิ่นว่า ถ้ามักกะกันไว้ 69 กับ 18 ล่าง 04 พ่อเพิ่นถามบ่าวเฒ่าว่า มัก 7 แม่นบ่ แม่นครับ บ่าวเฒ่าคือความฝันบ่าวเฒ่าที่เล่าให้ฟัง ฝันว่างูใหญ่ห้าหัวขึ้นมาจากบ่อน้ำครับ แม่เพิ่นตีให้อย่าลืม 570 พ่อเพิ่นว่า พ่อใหญ่เพิ่นว่า ถ้า 7 มา มาได้คือ 70 นะครับ เพิ่นให้ล่าง 04 นะครับ ชุดบนเพิ่นให้มา 419 19 นะครับ พ่อว่าจัดหนัก 19 นะครับ กันคือ 68 กับ 18 บ่มักเตะถิ่ม 69 กับ 18 ถ้าบ่มักเตะถิ่ม พ่อเพิ่นว่า ล่าง 04 เม็ดเดียว เน้น 19 นะครับ เสียงฝนท่านผู้ชมครับ นะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ เสียงฝนแฮงครับผม ครับ สวัสดีครับ